สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็เป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะคะ ก็ขอ Happy Birthday ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ เจอความรักดีๆ เจอสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ก็โอเค <coughs> คลิปนี้นะคะเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ เก็บไว้แค่เรื่องราวดีๆของคลิปก็พอนะคะ ก็อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปเนาะ ไม่ต้องรับนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เริ่มเลยสำหรับความรักของชาวราศีพฤษภ No place feel like home นะคะ บางคนคุณอาจจะใช้เวลาในครอบครัวนะคะ รู้สึกเหงา รู้สึกคิดถึงบ้าน รู้สึกว่าอยากเจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้รู้สึกปลอดอบอุ่นและปลอดภัย บางคนอาจจะเป็นก็ได้ว่าคุณเองอาจจะดีลกับคนที่เขาเองทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณอยู่บ้านน่ะ อบอุ่นจังเลยนะ อ่ะ ต่อไปมาดูซิ Badger Spirit be fearless and bound นะคะ Bold นะคะ ไม่ใช่ bound bold อ่ะ แล้วก็ยังสับไม่เสร็จเลยนะคะ กลับหัวออกมาแล้ว Stay optimistic about your love life. Positive thinking, fate will bring you will bring you romance นะคะ ถ้าคุณรอความรักที่โรแมนติกอยู่ รอความรักดีๆนะคะ รอสิ่งดีๆอยู่ มีโอกาสที่คุณจะได้รับสิ่งนั้น แต่คุณเองจะต้องคีปพลังงานบวกของคุณไว้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ ชาวราศีพฤษภ มันรู้สึกว่าใกล้ละ อีกนิดนึงใกล้แล้วนะคะ ชอบใครในช่วงนี้ลุยเลย ลุยให้เต็มที่อย่ามัวแต่กลัวนะคะ อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดูพลังงานของชาวราศีพฤษภกันดีกว่า ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีพฤษภค่ะ Knight of Wands นะคะ ไปเรื่อยๆ enjoy ไม่ serious ไม่คิดอะไรมากในช่วงนี้ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า ไม่เปิดใจให้ความรักเลย แม้ว่าคุณเองอะอยากที่จะมีความรักนะ ลึกๆแล้ว King of Cups คุณพร้อมที่จะรักใคร คุณพร้อมที่จะเจอความรักที่ดี แต่ว่าคุณเองอะยังปิดกั้นตัวเองอยู่ในเรื่องของความรัก ยังอยากใช้ชีวิตสบายๆนะคะ ไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่อยากจะจริงจังกับใคร ช่วงนี้ Hermit ยังอยากอยู่คนเดียว ยังอยากที่จะมีโลกส่วนตัว มีเวลาส่วนตัวนะคะ บางคนคุณอาจจะเพิ่งเจ็บจากความรักมาก็ได้นะคะ และเลยยังรู้สึกว่ายังวุ่นวายอยู่นะคะ ยังว้าวุ่นอยู่ไพ่ห้าไม้เท้า คุณอาจจะเหนื่อยกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ของคุณก็เลยดูบล็อก energy หรือบล็อกพลังงานเรื่องของความรักนะคะ อยากอยู่คนเดียวเป็นหลัก อยากใช้ชีวิตอิสระเป็นหลัก ถ้าไม่ดูในช่วงนี้ อ่า พลังงานของคุณนะ ไหนดูซิ The Sun คุณมีความสุขกับการที่เป็นผู้เลือก โอเค เมย์รู้สึกว่าในเดือนนี้ ครึ่งเดือนหลังนะคะ คุณจะเป็นคนเลือก อ่ะ เอ่อ Knight of Pentacles เลือกเรื่อยๆค่ะ คุณไม่ได้ให้ใจใครง่ายๆเลยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ The World นะคะ Hermit ขยายเจ็ดเหรียญ คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์หรือความรักครั้งต่อไปของคุณนะ นี่คือ energy ของคุณ เมย์รู้สึกว่าคุณอยากจะให้มันค่อยเป็นค่อยไปอะ คุณไม่อยากจะรีบร้อนในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ ถ้าความสัมพันธ์ตอนนี้คุณเป็นความรัก เป็นแฟน เป็นคู่ครอง เป็นครอบครัวกัน เมย์มองว่าหลักๆแล้วคุณเองก็ยังมีความสุขดีอยู่ในเรื่องของความรักไปได้เรื่อยๆ แต่หลักๆแล้วคุณอยากจะไปโฟกัสกับพลังงานของ อ่า เป้าหมายหรือ passion ของตัวคุณเองมากกว่านะคะ มันขึ้นมาลักษณะนี้นะ อ่า ส่วนคนที่ถ้าเมย์รู้สึกว่าถ้ามีปัญหากันนะคะ คุณเองอยากจะหลุดพ้นจากปัญหา คุณเหนื่อยกับดราม่า คุณเหนื่อยกับการทะเลาะหรือมีปัญหากัน อยู่คนเดียวดีกว่า อ่า เปิดโอกาสให้ตัวเองดีกว่านะคะ ดีกว่าที่จะไปมานั่งจมปักกับอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่ามาปวดหัวกับอะไรแบบนี้ นี่คือพลังงานของคุณ คุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเสมอสำหรับความรักใหม่ๆนะ อ่ะโอเค ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขาคนนั้นสำหรับคนที่มีคู่กรณีนะคะ เขาคนนั้นของชาวราศีเมษนะ ว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีเมษนะคะ อ้อขออภัยค่ะ ชาวราศีพฤษภ ถ้าเมย์เผลอพูดแม่ต้องขออภัยด้วยนะคะ ว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับชาวราศีพฤษภนะคะ Four of Cups เขารู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ดั่งใจเขา อ่า หนึ่งเหรียญ เอ้ย ขออภัยค่ะ เด็กถือเหรียญ Three of Cups เก้าถ้วย เขาเองพลังงานไม่ต่างกับคุณนะ High Priestess บทจะมาก็มา บทจะไปก็ไปนะ คนคนนี้ใช้ชีวิตแบบอิสระเหมือนกันกับคุณนะคะ จะเป็นชาวราศีธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก เขายังมองว่าคุณเองเป็นคนดีนะ เขาชอบคุณ เขาพึงพอใจในตัวคุณ แต่เขายังชอบในความอิสระ อยากที่จะไปเข้าสังคม อยากที่จะอยู่กับเพื่อนนะคะ ยังอยากที่จะมีชีวิตแบบมีความสุขโดยที่แบบไม่มีเงื่อนไขแบบไม่มีสถานะแบบนี้อยู่นะ ไหนดูซิแล้วจะเป็นยังไง ขยายสี่ถ้วยค่ะ The Devil บางคนเขาอาจจะมีอีกคนนึงอยู่ หรือว่าเขาอาจจะเพิ่งเลิกกับใครมานะคะ หรือเคยมี เอ่อ ปมความรักที่มันทำให้เขาเองมองความรักในมุมที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ถ้าในกรณีที่เขาเองมีคนอื่นอยู่ เมย์มองว่าเขายังอยู่ในจุดที่ยังไม่อยากจะเลือกใคร หรือยังไม่อยากจะทำอะไร ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ เบื่อๆหน่ายๆ ไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นแหละนะ เด็กถือเหรียญขยายสองเหรียญนะคะ เมย์มองว่าเขาไปเรื่อยๆนะ คิดไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ ยังอยากให้คุณแบบ แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ โดยที่แบบไม่ได้ที่จะให้สถานะกับคุณนะ ถ้าเมย์ดูจากไพ่ อ่ะไหนดูซิ Three of Cups Seven of Swords น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นสามเศร้าแหละ น่าจะเป็นฝั่งเขาที่น่าจะมีคนอื่น ไม่แปลกใจถ้าที่พลังงานของคุณจะขึ้นมาเป็นเจ็ดเหรียญ เพราะว่าคุณเองไม่ได้รับ ไม่อยากจะไปยุ่งหรือไม่อยากที่จะเอาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเข้ามาปวดหัวกับบุคคลคนนี้แล้วนะ บางคนคุณอาจจะเหนื่อยแล้วก็ได้นะคะ ขยายเก้าถ้วยเป็นไพ่สี่ไม้เท้า บางคนก็อาจจะเจ้าชู้ บางคนก็อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แล้วเข้ามาชอบคุณ เข้ามาจีบคุณ เข้ามาให้ความหวังกับคุณ High Priestess ขยายเป็นไพ่ Death of Rebirth หรือไพ่ Death นี่แหละ ไพ่ The Star เมย์มองว่าคนคนนี้ในอนาคตมีโอกาสที่เขาเองอาจจะเลือกหรือว่าอาจที่จะอยากที่จะมีครอบครัวหรืออยากที่จะคบใครจริงจัง แต่เมย์มองว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการคือตัวเขาเอง คือเวลาอิสระที่เขาต้องการในการค้นหาตัวเขาเอง หรือว่าต้องการที่จะไปหาคนที่ใช่ ถ้าคุณอยากจะถามว่าเขารู้สึกว่าคุณใช่สำหรับเขาหรือยัง เมย์มองว่ายัง อันนี้คือคำตอบจากไพ่นะ เมย์มองว่ายัง เพราะเขาเองยัง ยังให้โอกาส ยังเปิดโอกาสตัวเองได้ ได้ไปค้นหาคนอื่นเรื่อยๆ ได้ ได้ไป enjoy กับ company ที่มันเป็นคนอื่นเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแบบนั้น เอ่อ ถ้าเขามีครอบครัวแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค เขามีแค่คุณคนเดียวหรือเปล่า นอกจากอีกคนของเขา หรือนอกจากแฟนของเขา เขามีคนอื่นไหม ให้บอกเลยว่ามี เพราะคนคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใครนะคะ ถึงแม้เขาอาจจะมีสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วก็ตาม หรือมีคนที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วก็ตาม ก็ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะเอาความสัมพันธ์หรือว่าเอาพลังงานของคุณเองเนี่ยไปเสียเวลาให้กับอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะเมย์ดูแล้วว่าถ้าคุณต้องการความชัดเจน เมย์ว่าน่าจะไม่ได้ในเร็วๆนี้ หรืออาจจะไม่ได้ในอีกหลายๆปีนะคะ เพราะว่าเมย์ดูแล้วเขายังไม่จริงจังนะ แต่ไพ่บอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า stay optimistic about your love life ก็คือคิดบวกเข้าไว้ คนที่เป็นของคุณมีแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปเสียเวลากับ กับความรักที่มันทำให้คุณเหนื่อยนานจนเกินไปนะคะ อันนี้ตามที่ไพ่บอกนะ โอเคนะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นเนี่ยของคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงอยู่ คนที่เป็นคู่กรณีของคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ I'm coming toward you ถ้าไม่ได้คุยกัน ถ้าเงียบกันไป ถ้าหายกันไป มีโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ I am ready บางคนก็อาจจะพร้อมที่จะเลือกแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็อีกใบจะออกมาว่าฉันไม่พร้อม ในล้อเล่นนะ I am serious นะคะ เขา serious บางคนเขา serious นะ เขา serious เขาจริงจังว่าเขาให้กับคุณได้แค่นี้นะ เขาพร้อมนะที่จะมีความรัก แต่เขาก็พร้อมได้ในระดับนี้ <laughs> ในแค่นี้นะคะ I think I, I know I hurt you เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เขารู้แต่เขาก็จะทำนะ energy ที่เมย์ได้จากไพ่ เขาเป็นคนที่ จะพูดยังไงดี energy ที่เมย์ได้จากเขาก็คือชอบ ชอบเป็นคนที่กลุ้มกลิ่มอะ คุยได้คุย จีบใครติดก็คุยอะไรเงี้ย ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ก็ ก็เปลี่ยน target ใหม่ แต่เมย์ไม่ได้มองว่าเขาเองไม่ได้ชอบคุณ หรือว่าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์กับ ไม่ได้มีความสำคัญต่อความรู้สึกเขา เมย์มองว่าคุณเองมี แต่ว่าเขาเองยัง ความรู้สึกของเขามันอยู่กับตัวเขาเป็นหลักนะคะ I mess everything up เขารู้ว่าเขาทำให้ทุกอย่างพัง บางคนก็อาจจะพร้อมแล้วแหละกลับเข้ามาเข้าหาคุณเพื่อมาขอโทษคุณมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วกลับมาบอกกับคุณว่า I am serious นะ แต่เมย์อยากจะให้ดูว่าคำว่า I am serious หรือเขาบอกว่าเขาจริงจังหรือพร้อมที่จะจริงจังกับคุณแล้วเนี่ย มันขยายในเรื่องของเจ็ดดาบ มันมีของคำโกหก มันมีการพูดไม่จริงอยู่ อันนี้ให้ระวังไว้นะคะ อ่ะ โอเค ถ้าคุณดีลกับคนที่เขาเองเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็ ก็ให้คิดไว้เลยว่าเขาเองอาจจะเปลี่ยนตัวเองไม่ได้นะคะ ของชาวราศีพฤษภนะ โอเค ไหนดูซิ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรัก True love this love is one in a lifetime มีโอกาสที่คนคนนี้อาจจะเป็น true love ของคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เป็น true love ของคุณ แต่จริงๆเมย์มองว่าคนที่เป็น true love ของคุณน่ะยังไม่ใช่คนนี้ นี่คือสิ่งที่เมย์รู้สึกนะ ยังไม่ใช่คนนี้ ยังไงชีวิตเนี้ย ชาติเนี้ยคุณก็ได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณแหละนะคะ คนที่เป็น true love ของคุณ อย่าเพิ่งยอมแพ้เรื่องของความรักนะ สำหรับชาวราศีพฤษภ เหนื่อยแล้วนะคะ ท้อแล้ว หรือว่าหนักใจแล้วในเรื่องของความรักพักบ้างก็ได้นะคะ ถ้าเหนื่อยจริงๆก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ ได้ไปศึกษาได้ไปค้นหาคนอื่นดู อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่านะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย